กลับกันมาเป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับ That's not my neighbor หรือว่าคุณไม่ใช่เพื่อนบ้านของผมหรอกนะ หลังจากคลิปแรกนะครับที่สุดท้ายเรานั้นเล่นกันไม่ผ่านนะครับโดน Doppelganger จับไปกินในตอนจบ วันนี้ผมก็เลยจะมาแก้มือนะครับคุณผู้ชมมาวันนี้เราต้องผ่านเว้ยต้องผ่านเท่านั้นถ้าไม่ผ่านเนี่ยไม่เลิกสำหรับวิธีเล่นนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีแล้วใช่ไหมจากในคลิปที่แล้ว <laughs> คนนี้คงไม่ต้องโทรแล้วมั้ง โอเคไม่ได้โทรไปเบอร์ห้องนะคนนี้โทรไปสามสามหนึ่งสอง เก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำงานของคุณต่อได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่มาคอมเมนต์สอนเล่นในคลิปที่แล้วนะมันทำให้ผมนั้นรู้อะไรหลายๆอย่างขึ้นมากเลย โอเคคนนี้คุณลุงเวเลเจอร์มาอีกแล้วจมูกยาวๆแบบนี้นะครับที่ไปโดนใครต่อยมาไม่รู้เฮ้ยคุณลุงคุณลุงไม่มี ไอ ดี card นะสำหรับคำขอเข้าวันนี้มีนะครับคุณโรแมนคุณโรแมนคุณโรแมนตาดีๆมีว่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอโทรเช็คก่อนตามที่คุณผู้ชมทุกคนบอกนะครับเอ่อ number ในการโทรเช็คก็คือหนึ่งหนึ่งห้าสองเรามาดูนะครับว่าใครจะรับสาย สองตูด เอ้า โดนตัดสายคืออะไรแสดงว่าคือเขาไม่อยู่ห้องอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมรูปร่างตรงคำขอเข้ามีแล้วก็อยู่ใน today list ของวันนี้นะครับโอเคมีหมดยกเว้น ไอ ดี โอ้ฉันขอโทษฉันลืมแสดงบัตรเนี่ยโอ้โหลุงแล้วลุงไม่โชว์ให้มันเร็วกว่านี้วะบัตรแกยังไม่หมดอายุนะครับหนึ่งเก้าหกแปดโอเคตรงทุกอย่างครับคุณโรแมนเชิญเข้าไปได้เลยครับผม คนต่อไปครับ คุณลุงวะ สวัสดีคุณลุงอยู่ในรายชื่อคนขอเข้าไหมเอ่อคุณลุงไม่อยู่นะครับสำหรับรายชื่อขอดูบัตรหน่อยนะครับคุณลุงครับ อือหือคุณลุงคุณลุงลืมอะไรไปหรือเปล่า คุณลุงลืมใส่แว่นมาหรือเปล่าเนี่ยคุณลุงอยู่ชั้นไหนนะผมขอเช็คก่อนนะครับว่าคุณลุงอยู่ชั้นไหนในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าคุณลุงใส่แว่นข้างเดียวไม่ใช่เหรอฮะแล้วทำไมคุณลุงถึงไม่มีคุณลุงบอกผมมาสิเอาไปเลยทุกกากบาท What อยู่ดีคุณลุงกลายร่าง ฉันไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลย เกือบจะเข้าได้แล้ว ฉันเกือบจะได้ลิ้มรสเนื้อของแกแล้ว ผมไม่อยากฟังคุณลุงพูดให้มันมากเรื่องแล้วว่ะโทรเลยแล้วกัน วันนี้ผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่ได้ดียังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนจะชนะนะครับ โอ้ คนนี้มันมันยิ้มแบบยิ้มแบบไม่ใช่คนดีเลยวะเอ่อมีรายชื่อในการขอเข้าวันนี้นะครับคุณแองกัส ไอ ดี ของคุณไปไหนครับคุณแองกัส โอ้ฉันลืมโชว์น่ะโอเคลืมโชว์อีกแล้วถ้าเราลองโทรไปเนี่ยแล้วมันมีคนรับสายก็แสดงว่าคนนี้เป็นตัวปลอมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นตัดสายอีกเนี่ยก็แสดงว่าตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับโทรไปที่เบอร์ห้าห้าหนึ่งสามโอ้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยที่ทำให้ผมนั้นสังเกตตรงนี้ โดนตัดสายอีกแล้วนะครับก็แสดงว่าตรงที่อยู่ตรงหน้าผมเป็นตัวจริงสินะขอตรวจสอบหลายๆอย่างก่อนนะครับโอเคโลโก้มีครบ วันหมดอายุยังไม่หมดโอเคแสดงว่าคุณเนี่ยมีทุกอย่างนะครับคุณแองกัสคำขอเข้าของวันนี้คุณก็มี เชิญครับผมขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ มาคนต่อไป อู้ คุณป้าว่ะ สวัสดีฮะ มาอีกแล้วคุณป้า วันนี้จะฝ่ายผิดข้างอีกปะเนี่ยคุณป้า เอ่อ คุณป้าไม่มีรายชื่อในการขอเข้าวันนี้นะครับ คุณป้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ยังไม่หมด คุณป้าแกอาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวผมจะลองโทรนะ สวัสดีนี่อาโนพูด ภรรยาของฉันไม่อยู่บ้านน่ะ เธอกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเค ค่อยโล่งใจหน่อย แสดงว่าคุณป้าแกเป็นตัวจริงนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมขอสังเกตรูปร่างหน้าตาแกก่อน โอเค ตาเหมือน จมูกเหมือน ปากเหมือน ไฝอยู่ที่ตรงนี้ โอเค ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ โอเค คนต่อไปครับผม อุ้ย เราเจอคนแบบติดต่อกันไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยครับ มีแค่พี่คอยาวคนเดียวเองเหรอวันนี้ ไม่เจออะไรแปลกๆเลย โอเค คุณป้าคนนี้มีอยู่ในรายชื่อขอเข้านะครับอ๋อตุ้มหูนะครับ แล้วก็ไฝปาก โอเค แล้วก็จมูกเป็นเหมือนเห็ดนะครับ ถูก ถูกทุกอย่างเลยอะแต่แกไม่มีอะไรเลยสักอย่างโชว์ให้เราว่ะ ไอ ดี ไม่มี คำขอเข้าไม่มี ผมขอสองอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะป้า โอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันลืมโชว์เนี่ยเฮ้ยผมก็เข้าใจได้นะว่าคนแก่เนี่ยมักจะขี้หลงขี้ลืม โอเค หนึ่งเก้าหกเก้า ยังไม่หมดนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะเช็คให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพราะรอบนี้ผมจะเอาชัยชนะ หนึ่งหนึ่งห้าสอง เราปล่อยให้คุณโรแมนเข้าไปแล้ว เพราะงั้นคุณโรแมนต้องรับโทรศัพท์ ฮัลโหล นี่โรแมนพูดนะ ภรรยาของฉันเนี่ยไม่อยู่บ้านหรอก เธอกลับมาแล้วเหรอ โอเค ค่อยโล่งใจหน่อยครับ เชิญครับคุณป้า วันนี้จะเจออะไรน่าสยดสยองบ้างไหมนะสำหรับงานของเรา อุ้ย เจอคุณลุงคนนี้อีกแล้ว คือคุณผู้ชมนะครับบอกให้ผมตอบคุณลุงไปว่า สี่สิบสองเว้ย เดี๋ยวผมจะลองตอบแล้วกันนะครับ ไอความหมายของการมีชีวิตจักรวาลอะไรเนี่ย สี่สอง โอเค อุ้ย ถูกว่ะ ของจริง เอาเดี๋ยว โอ้โห คือมันจะมีถามต่ออีกเลย ถ้าคุณลุงถามต่อขนาดนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วอะเอาเป็นแคทแล้วกัน เหมือนเดิม นั่นไม่ถูกต้อง ลาก่อน พี่คนนี้มาทรงแบบนักเลงเลยว่ะ เอ่อ คำขอเข้ามีไหม คำขอเข้าไม่มีด้วยนะครับ โลโก้ดีๆมีว่ะ แล้วก็บัตร หนึ่งเก้าหกหก ยังไม่หมดอายุนะครับ คุณพี่สตีเวนอาศัยอยู่ที่ชั้นสามนะครับ เบอร์โทรก็คือ สี่สองสี่สอง เดี๋ยวขอลองโทรก่อนละกัน สวัสดีนี่สตีโอ้โห ฉันก็พ่ออยู่ในอพาร์ตเมนต์ โอ้ เรียบร้อยเนี่ยครับ โป๊ะแล้วนาย บอกฉันมาซิว่าแกเนี่ยปลอมมาสตีเวนทำไมหืมเฮ้ย แล้วคือมันปลอมแบบรูปร่างหน้าตาเหมือนหมดเลยอะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่บอกผมเนี่ยว่ามันโทรได้นี่คือผมปล่อยมันเข้าไปแล้วนะ เพราะงั้นก็ลาก่อนนะครับ คุณสตีเวน ไว้เจอกันใหม่นะครับ ที่องค์กรหน้า วันนี้ผมได้กลิ่นของชัยชนะ กลิ่นของชัยชนะมันลอย ดูเหมือนว่าร่างที่คุณเอามาปลอมเนี่ยมันจะเน่าแล้วแหละนะ เพราะว่าหนอน <laughs> หนอนมันไชออกมาขนาดนี้แหละ โอเค รูปร่างหน้าตาไม่ตรงนะครับ เราจะลองเช็คแบบนี้ดู มันจะด่าเราไหม ไม่ด่าว่ะ แสดงว่าไอ้ตัวที่มันด่าเราเนี่ยมันเป็น secret นะครับ หนอนอย่างนั้นเหรอ ฉันมีมันติดอยู่ที่หน้าเสมอแหละ โอเค เดี๋ยวไปให้หน่วยดีๆดึงออกให้นะ คนต่อไปครับ มาว่ะ คุณลุงว่ะ คุณลุงรู้สึกว่าจะมีอ้ามีนะครับ คุณอัลเบิร์ตมี Today List ของวันนี้ด้วยนะครับ วันหมดอายุบัตรยังไม่หมดนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ส่วนตรงนี้ก็มีโลโก้ ดี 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 นะครับ มีตรงทุกอย่างงั้นผมก็ขออนุญาตเช็คคุณด้วยเบอร์โทรนะครับ สองหกหกแปด เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เกือบไปกดปุ่มแล้ว โอเค ทุกอย่างตรงนะครับ แม้แต่เลข ไอ ดี คือผมทวนทุกเลขเลยนะครับ เหมือนที่คุณผู้ชมบอก เพราะงั้นก็เชิญเข้าไปได้เลยนะครับ คุณมีตรงตามทุกอย่างหมดเลยครับผม เชิญครับ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ อือหือ หู หูยาวเป็นพระพุทธเจ้ามาเลย โอเค ไม่ไม่ต้องพูดเยอะ กลับไปเลย ไปปลอมหูมาใหม่นะเพื่อน ยังเหลือคนใน Today List อีกหลายคนเลยนะครับ ที่เขายังไม่ได้มาแสดงตัวตนให้เราเห็น อุ้ย คุณป้ามีเจ็ดลูกตาเลยล่ะ Doppelganger มารัวๆแบบนี้ก็ดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการทำงาน โอเค โชคดีนะป้า ไปเอาลูกตาออกสักอีกห้าลูกตานะ มันถึงจะเนียน อืม น้องคนนี้ สงสัยลืมฉีดโบท็อกมาแน่ๆเลยใช่ไหม ดวงตาก็ปลอมแบบไม่เหมือนกัน <laughs> สองข้าง Doppelganger สามตัวติดแล้ว ซึ่งหน้าตาจริงๆของน้องแกนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ใส่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลย แล้วก็มีกะนะครับ ส่วนคนนี้คือ ใช่ ลืมร้อยไหม ลืมฉีดโบท็อกแน่นอน คนนี้ที่เขาเป็นฝาแฝดนะครับ มีฝาสองข้าง เอ่อ รายการขอเข้าคนนี้คือมีสองคนเลยอะคุณเซเลนนะครับ คุณเซเลนคือจะมีฝาอยู่ข้างซ้าย คนนี้ โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ ดี คุณไม่มี ลืมโชว์หรือเปล่าคุณ โอเค นี่ไงเขาลืมโชว์จริงด้วย แต่แป๊บหนึ่งนะ ผมขอโทรก่อนนะครับ หกเก้าเก้าหก เราเป็นนิติบุคคลที่มีความรอบคอบเป็นอย่างมาก จะให้โจรเข้าอพาร์ตเมนต์ไม่ได้เด็ดขาด แสดงว่าแกไม่อยู่บ้านสองคนเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมีใบคำขอเข้าแบบสองคนเลยอะโอเค คุณผู้หญิงตรงทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข number เลขอะไร โอเค งั้นก็เชิญเลยครับ อุ้ย คุณป้า คุณป้าคนนี้คือผม ผมปล่อยให้แกเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ แปดเก้าสี่ห้าหกเก้าเจ็ดสองสามหกห้าหนึ่งเจ็ดสองสามหกห้าโอ้โหทำไม ทำไมมันตรงอะแสดงว่าคนที่ผมปล่อยให้เขาไปคือตัวปลอมเหรอ แล้วคุณลุงกำลังนอนกอดกับตัวปลอมอยู่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค กดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูตอนจบว่าเราจะโดนกินหรือเปล่า เดี๋ยวนะทำไมมันทำไมมันมาซ้ำวะผมจำได้ว่าคุณกับน้องคุณเนี่ยมันเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แล้วไม่ใช่เหรอโอเคคงไม่มีอะไรต้องตรวจแล้วละมั้ง ไปไปเลย ผมว่าผมต้องปล่อยให้คนแบบผิดเข้าไปแน่เลยอะผมมีลางสังหรณ์แบบนั้น โอเคคุณลุงแว่นมาแล้วนะครับสวัสดีครับดร ดับเบิลยู อัฟตันนะครับโอเค เอ่อมีโลโก้ ดี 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 นะครับครบหมดเบอร์โทรศัพท์ห้องเขากับภรรยานะครับคือหนึ่งสี่สองห้า สวัสดีมีอาพูด ตอนนี้คู่หมั้นของฉันไม่อยู่บ้านหรอกนะโอเคทุกอย่างตรงนะครับแสดงว่าคุณผู้ชายคนนี้เป็นตัวจริง ไปครับผม โอ้โหกูว่าแล้ว โอ้กูเอกแล้วอะ แสดงว่าคุณป้าคนนั้นคือตัวจริงโอ้โหแล้วเราปล่อย doppelganger พลาดเข้าไปสองคนเลยล่ะ อุ้ยทำไมวันนี้มีคำขอเข้าน้อยจังมีคำขอเข้าแค่สี่คนนะครับคุณป้าอยู่ชั้นที่สองนะครับอ่านี่ไง ไอ ดี card คุณป้ายังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็มีตาประทับดีๆโอเค รูปร่างหน้าตาคุณป้าก็เอ่อตรงเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันมันไม่ตรงเอาอะไรไปตรงวะคือฝ่ายคุณป้าที่เป็นรูปถ่ายอพาร์ตเมนต์ฝ่ายคุณป้าอยู่ข้างซ้ายโอ้มันไม่ตรงเว้ยคุณผู้ชม อะไรเกิดขึ้นกับลูกรักของฉันล่ะ ดูเอกสารให้ละเอียดและเปรียบเทียบฉันให้ดีสิ เฮ้ยผมเหนื่อยที่จะคุยกับป้าแล้วป้านี่เถียงเถียงเหลือเกิน คนต่อไปครับ คุณป้ายังจะมาอีกเหรอคือรอบที่แล้วนะครับใส่ไฟผิดข้างรอบนี้คือคุณป้าไม่ใส่ไฟมาเลยนะ <laughs> ไปไปอีกรอบหนึ่งไปแก้ไหม อันนี้คุณโรแมนปะถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิด โอเคคุณโรแมนนะครับหนึ่งเก้าหกแปดบัตรยังไม่หมดอายุ สวัสดีนี่ลูอิสพูดนะ สามีของฉันไม่อยู่บ้านนะโทรมาแล้วตรงนะครับก็คือสามีไม่อยู่บ้านที่เหลือก็แค่มาเช็คเลข ไอ ดี นะครับให้มันครบทุกเลขนั่นเองเขาเป็นหนึ่งในรายชื่อของคนที่ขอเข้าวันนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็เช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับตามที่คุณผู้ชมเนี่ยสอนเล่นในคลิปที่แล้วนะครับก็คือโทรเข้ามาในอพาร์ตเมนต์แล้วก็แบบเช็คเลขให้มันตรงทุกเลขนะอะไรประมาณเนี้ยสรุปว่าคุณโรแมนเป็นคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เชิญครับผมขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ คุณป้าคนนี้มาอีกแล้วเลยโอ้โหรอบนี้มาเจ็ดตาเลยคุณป้าผมบอกคุณป้าเลยใช่ไหมว่ามันไม่เนียนนะ แต่ก็ขอนับถือในความพยายามแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบนี้ใส่ไฟมาถูกข้างแล้วติดที่ตาเกินมาห้าลูกตาเนี่ย ไปไปคุยกับด้วยดีๆคุณลุงว่ะ ผมยังไม่เคยเล่นกับคุณลุงคนนี้แหละคุณลุงอาโนนะครับมีคำขอในวันนี้ด้วยรูปร่างหน้าตาของแกเนี่ยตรงหมดทุกอย่างเลยนะครับตรงแบบตรงเป๊ะงั้น step ต่อไปเนี่ยก็จะโทรไปที่ห้องแล้วกันนะห้าหนึ่งสองสามโอเคสวัสดีนี่กอเลียพูด สามีของฉันไม่อยู่บ้านนะงั้นก็ตรงหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคำขอเข้ารูปร่างหน้าตา ไอ ดี โอเคคุณเข้าไปได้เลยครับคุณลุง มาแล้วคุณป้า คุณป้าคนนี้ชื่อมาร์กาเร็ตปะอ่าใช่จริงด้วยนะครับ โอ้โห ผมจำผมจำป้าได้ ยิ้มสยองแบบนี้ โอเค มีโลโก้ดีๆครบนะครับ ส่วนคำขอเข้าวันนี้ก็มีว่ะ แต่ผมขอโทรไปเบอร์ห้องป้าก่อนนะ เผื่อจะมีป้าอีกคนนึงมารับ โดนตัดสายอ่ะ โดนตัดสายนี่แสดงว่ามันไม่มีใครรับนะครับ ก็แสดงว่าป้าแกอยู่บ้านคนเดียว อะไรประมาณนั้นไหม เลยแบบไม่มีสามีภรรยามารับ ซึ่งผมดูจากรูปลักษณ์แกแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดวงตาเขข้างหนึ่งโอเคมันมันเหมือนหมดเลยอะเลข ไอ ดี ก็ตรงหมดทุกเลขเลยนะครับ เพราะงั้นก็ตัวจริงแหละนะ เชิญครับคุณป้าทุกอย่างตรงหมดเลยครับ อุ้ยคุณป้าคนนี้ผมยังไม่เคยเจอทำไมหน้าทำไมผมรู้สึกว่าหน้าแกมันแปลกๆ อ๋อ คือปากกับจมูกตัวนี้มันยาวเกินไปอุ้ย คือตัวจริงเนี่ยมันจะชิดกันเลยนะครับ ชัดเลยครับคุณป้า คุณป้าไปไปร้อยไหมมาใหม่ <laughs> คุณป้าไปร้อยไหมมาใหม่นะ คือหน้าคุณป้ามันหย่อนยานเกินไปนะ เออคนต่อไปครับ อุ้ย อันนี้ อันนี้ของจริงแล้วปะเนี่ย ไฝอยู่ถูกที่ด้วยนะครับคนนี้ คุณป้ารู้ไหมว่าคุณป้าเนี่ยโดนปลอมไปตั้ง สามสี่ รอบใช่นะ โอเค ก่อนอื่น ก่อนอื่นต้องเช็คเลข ไอ ดี ก่อน หกเก้าแปดห้าสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ สาม ไม่ใช่ละ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวจริง เฮ้ย ทำไมมันมีคุณป้าตัวปลอมเยอะจังวะคุณป้ากอเลียเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เลข ไอ ดี บัตรของแกไม่ตรงเว้ย ผมมั่นใจว่าผมไม่มีวันฆ่าผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอน คนต่อไปครับ อู้ น้องหนูคนนี้ใครวะเนี่ย รูปร่างหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมาเชียโอเค เลข ไอ ดี น้อง บัตรยังไม่หมดอายุนะครับ โลโก้ดีดีมี เอ่อ มีคำขอเข้าวันนี้นะครับ โทรศัพท์เลขห้องน้องก็คือหนึ่งสามสี่หก ลูกสาวของฉันไม่อยู่บ้านหรอกนะ โอเค แสดงว่าหนูเป็นตัวจริงใช่ไหม แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอเช็คเลขให้มันตรงทุกเลขก่อน หนึ่งสามสองหกเก้าแปดห้า โอเค ทุกอย่างมันตรงหมดเลยว่ะสำหรับแม่หนูคนนี้ เพราะงั้นก็เชิญครับ ทุกอย่างถูกหมดเลยแม่หนู วันนี้เราจะเจอ อุ้ย โอ้โห ผ่านแล้ว จริงปะเนี่ย โอ้ ผมไม่โดนมือมาปิดตา เพราะงั้น แรง เอส yes วู้ ผ่านแล้วครับคุณผู้ชม ได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว โอ้โห เป็นไง จับ doppelganger ได้หกคนนะครับ การทำงานดีเด่นของผม ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ที่คอมเมนต์สอนเล่นกันเข้ามานะครับ ให้ผมเนี่ยเช็คเลข ไอ ดี อย่างละเอียดทุกตัวเลขนะครับ คือถ้าเกิดผมไม่เช็คทุกตัวเลขเนี่ย ผมปล่อย doppelganger เข้าไปแล้วนะเว้ย ไอ้คุณป้ากอเลียอะไรนั่นน่ะ แล้วก็ให้ผมโทรไปที่ห้องแต่ละห้องเนี่ยครับ ผมก็เลยทำตามที่บอกนะ มันเป็นประโยชน์มากเลยเว้ย งั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไร ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมมากนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม